คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ชวนคุยเรื่องการศึกษาอีกครั้ง จะบอกว่าการศึกษาที่มีการพัฒนาไปตามการเปลี่ยนแปลงของโลกได้เท่านั้นนะครับ จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนจริงๆนะแต่การจบเนื้อหาหลักสูตรที่เป็นเรื่องใหม่ๆมากๆเนี่ยจบแล้วจะมีงานทำจริงไหม เรื่องนี้เราจะพาคุณไปแบไต๋กันครับ กับสถาบันการศึกษาที่เลือกหลักสูตรการเรียนพร้อมไปกับการทำงานจริงเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรื่องนี้สำเร็จเป็นจริงได้โดยสถาบันการศึกษาอันเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำครับสถาบันการศึกษาที่ชื่อคุ้นเคยทุกท่านในเมืองไทยกันอย่างดี มีการปรับปรุงพัฒนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างดีเยี่ยมนะครับ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา วันนี้เปิดสอนสาย ปวช ปวส และมีปริญญาตรีด้วย สามารถจะเรียนรู้ในเชิงวิชาการควบคู่ไปกับการปฏิบัติงานจริงเลย ฉะนั้นจบแล้วก็การันตีได้ว่าจะได้งานในยุคสมัยใหม่แน่ๆนะครับ วันนี้แบไต๋เราส่งเมสิตาภานะครับ เพื่อไปสำรวจดูทัวร์ทั่วทุกคณะเลยนะครับ ว่าสถาบันการศึกษาแห่งนี้มีความน่าสนใจในการเรียนรู้สอดรับยุคใหม่ขนาดไหน ย้ำชื่ออีกที สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะคะ หลายๆ คนจะรู้จักโรงเรียนจิตรลดาอยู่แล้ว แต่ที่นี่นะคะเป็นส่วนขยายของโรงเรียนจิตรลดาค่ะ และความเป็นมาของสถาบันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของรองศาสตราจารย์ดรคุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ ท่านอธิการบดีของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ
คือสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเนี่ยนะคะเป็นพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเห็นว่านักเรียนทุกๆคนเนี่ยไม่ได้เป็นนักวิชาการนะคะจำนวนหนึ่งก็ชอบปฏิบัติการเพราะฉะนั้นก็เลยมาทรงเปิดโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพขึ้นซึ่งต่อมาก็เติบโตแล้วก็เป็นสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาที่มีพระราชบัญญัติเป็นของตัวเองก็เหมือนกับเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่ามีทั้งสายอาชีวะแล้วก็มีทั้งปริญญาตรีอยู่ในที่เดียวกัน เน้นให้คนมาเรียนคู่ไปกับการทำงานจริงในปัจจุบันนี้ก็มีโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพซึ่งสอนสาขาปวช ปวส นะคะเป็นเป็นคล้ายๆกับโรงเรียนอาชีวะนะคะและก็มีคณะวิชาที่สอนในระดับปริญญาตรีสามคณะด้วยกันคณะแรกก็คือบริหารธุรกิจซึ่งมีหลักสูตรการจัดการธุรกิจอาหารคณะที่สองก็คือคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมซึ่งก็จะสอนทางด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีไฟฟ้านอกจากนั้นคณะนี้ก็ยังมีการสอนผู้ที่จบปวสแล้วนะคะมาเรียนแบบเขาเรียกหลักสูตรต่อเนื่อง พวกนี้ทำงานแล้วมาเรียนนะคะ ส่วนคณะที่สาม เทคโนโลยีดิจิทัล คณะนี้ก็จะเปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะคะ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ในระดับหลักสูตรเราก็มีหลักสูตรทุกหลักสูตรเพื่อการทำงานเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราร่วมมือกับสถานประกอบการด้วยว่าอาชีพอะไรที่อยากจะให้เรามาร่วมมือกันทำเพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรที่มีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ก็เป็นหลักๆที่เราพยายามทำค่ะ
ได้ฟังจากท่านอธิการบดีแล้วเรียกได้ว่ามีสาขาที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอเริ่มจากการพาเพื่อนๆไปดูสาขาที่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือคณะเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ที่นี่ค่ะ คือคณะเทคโนโลยีดิจิทัล หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ รบกวนท่านช่วยอธิบายได้ไหมคะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยจะได้เรียนอะไรกันบ้างค่ะ
ในเรื่องแรกเนี่ยนะครับ ระดับเบื้องต้นเนี่ยเราก็เปิดหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับที่จะ
อืม
สอนพื้นฐานของเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยให้สามารถที่จะประกอบวิชาชีพเป็นวิศวกรได้ครับ จากนั้นเองเนี่ยนะครับเราจะเริ่มเรียนจากเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมที่จะสามารถที่จะสร้างระบบคอมพิวเตอร์มาได้นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยเราก็จะเรียนทั้งทางด้านลักษณะการเขียนโปรแกรมที่ดีนะครับ
อืม โอ้
สามารถไปทำงานกันร่วมกันเป็นกลุ่มได้นะครับจนกระทั่งถึงระดับของนักพัฒนาซอฟต์แวร์
ค่ะ
ในหลักสูตรเราเนี่ยนะครับเน้นองค์ความรู้นักศึกษาเรียนไปแล้วนั้นเนี่ยสามารถจะจบแล้วก็มีความรู้ที่ใช้งานได้ในปัจจุบันอย่างเช่นเรื่องของ ไอ โอ ที
อืมค่ะ
เรื่องของ Data Engineering Data Science เป็นต้นครับ
ค่ะ และนี่ก็คือศูนย์เรียนรู้โรงงานอัจฉริยะในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ รบกวนท่านคณบดีช่วยแนะนำคณะของเราหน่อยค่ะ
อ๋อยินดีครับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับเรามี
ค่ะ
วิชาเรียนสาขาอยู่ทั้งหมดสามสาขาหลักๆด้วยกันนะซึ่งตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานนะครับสาขาแรกที่จะแนะนำก็คือ
อืมค่ะ ค่ะ
สาขาทางด้านของอาคารอัจฉริยะ
อ๋อ
อาคารปัจจุบันนี้ส่วนมากเราควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติเกือบทั้งหมดตั้งแต่ระบบไฟ smart card หรือแม้ทั้ง
ค่ะ
Security อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันเป็นเรื่องของพลังงาน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นสาขานี้ก็จะเน้นเรื่องพวกนี้สาขาที่สองซึ่งมันอยู่ในเทรนด์ของปัจจุบันนี้คือสาขาในเรื่องยานยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ปกติมันเปลี่ยนเป็นยานยนต์ไปแล้วกำลังคนหรือว่าคนที่จะมาดูแลตรงนี้น้อยมากเราจึงเปิดสาขายานยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะครับแล้วก็
โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ
สาขาที่ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการแล้วก็รัฐบาลขณะนี้
ค่ะ
ก็คือสาขาทางด้าน automation automation ก็คือการผลิตอัตโนมัติเราจะพบว่าการผลิตอัตโนมัติตอนนี้ไม่ได้อยู่ในโรงงานอย่างเดียว
Automation
ในการผลิตกำลังคนเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับปูพื้นฐาน
ค่ะ
หลังจากที่นักศึกษาเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราส่งนักศึกษาไปทำงานในสถานประกอบการอีกหนึ่งปี
ค่ะ
หลายๆคนที่ทำงานต่อที่สถานประกอบการนั่นเลย
อีกหนึ่งคณะที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็คือคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจอาหารค่ะ ที่นี่นะคะจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าถึงธุรกิจอาหารอย่างถ่องแท้เลย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการหน้าร้านนะคะ รวมไปถึงการผลิตอาหารในเชิงอุตสาหกรรม การแปรรูปและอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ไปกันเลย คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการธุรกิจอาหารของเราเนี่ยนักเรียนที่มาเรียนที่นี่จะได้เรียนอะไรบ้างคะ
นักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็เป็นหลักสูตร สี่ ปีมันก็จะเรียนด้านของการบริหารจัดการ
ค่ะ
เรียนพวกบัญชี
อืม
เรียนการตลาด แล้วก็ทางด้านของวิทยาศาสตร์อาหารนะครับ เรามีห้องแลบคือห้องแลบแปรรูปอาหารนะครับ
ค่ะ
อยู่ในตึก หกศูนย์ห้า เนี่ย ซึ่งก็คือเรียนเรื่องของการแปรรูปเนื้อสัตว์การแปรรูปผักผลไม้
อ๋อ
แล้วก็มีห้องแลบเคมี
ค่ะ
ห้องแลบชีวะ ซึ่งจะได้มีการทดสอบคุณภาพของอาหารว่าตรงตามมาตรฐานหรือไม่ครับ
โอ้โฮน่าสนใจมากๆเลยนะคะอย่างตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าปรุงสารพัดใช่ไหมคะอย่างร้านปรุงสารพัดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคณะของเรายังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ที่ร้านนี้ก็เป็นห้องบริการทางอาหาร ซึ่งนักศึกษาจะได้ฝึกงานในเรื่องของการบริการในร้านอาหาร ข้างในครัว
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของการบริการ
อืม
รวมทั้งการทำโปรโมชั่นต่างๆพวกนั้นด้วยครับ
อืม โอ้โฮเรียกได้ว่าถ้าเรียนจบจากที่นี่ไปเนี่ยออกไปก็สามารถเปิดร้านอาหารเองเลยได้ใช่ไหมคะ
ครับ ยังขาดแต่เงินทุนนะครับ
อ๋อใช่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการฝึกเป็นเชฟอะไรอย่างงี้ล่ะคะอืม
ก็ฝึกเป็นเชฟนี่ก็คือต้องไปที่โรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพนะครับ มีหลักสูตรปวช
อ๋อค่ะ
ปวส ที่นักศึกษาจะมาเรียนได้ครับ
อืม มาดูกันที่ฝั่งโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพกันบ้างนะคะอันนี้เป็นสาขาวิชาอาหารและโภชนาการใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นห้องปฏิบัติการนะคะของสาขาอาหารและโภชนาการ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นสาขาที่โดดเด่นอีกสาขาหนึ่งของเราในขณะนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นที่นิยม หลักสูตรของเราก็จะมีหลักสูตรทั้งเป็นหลักสูตรอาหารไทย
อืม อ๋อ
อาหารนานาชาติ แล้วก็เบเกอรี่ในระดับของปวช
ค่ะ
ปวส เราจะเน้นในการปฏิบัติ
ค่ะ อื
เด็กจะได้สัมผัสของจริง
ม
ปฏิบัติจริง และปฏิบัติกันตัวต่อตัวนะคะ
ค่ะ
กับคุณครูผู้สอนนะคะ นอกเหนือจากสาขาที่เป็นความโดดเด่น
ได้เลยค่ะ
อย่างเช่น อาหารและโภชนาการ หรืออีกสาขาหนึ่งที่โดดเด่นอยู่ในขณะนี้คือสาขาเทคโนโลยีสมองกลฝังตัวนะคะ
โอเค
ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาที่จะรองรับในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ ที่เป็นภาคอุตสาหกรรมที่เราจะต้องใช้ระบบของ
อืม
เอ ไอ
ค่ะ
นะคะ เข้ามาพัฒนาอุตสาหกรรม
อันนี้คือนักเรียนแค่ระดับมปลายก็เป็นคนประดิษฐ์แล้วใช่ไหมคะถ้ามปลายอืม
ค่ะ โดยปกติแล้วการเรียนรู้ในศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับระดับของปริญญาตรีเลยนะคะแต่อันนี้หลักสูตรของเราเอามาให้เด็กได้เรียนในระดับตั้งแต่ปวชไปเลย
โอ้อ๋อค่ะ ที่นี่พิเศษยังไงบ้างคะท่านผอ
ค่ะสาขาการสร้างเครื่องดนตรีไทยถือว่าเป็นสาขาพิเศษ ซึ่งเป็นสาขาที่มีด้วยกันถึงสามศาสตร์
โอ้โห
ศาสตร์ที่หนึ่งนั้นคือสร้างช่างเพื่อการอนุรักษ์ ในศาสตร์ที่สองก็คือใช้ นั่นคือเล่นได้ด้วยอีกศาสตร์หนึ่งคือซ่อม
อืม
แล้วการเรียนของเรานอกจากจะเรียนกับคุณครูที่นี่ของเราแล้ว เรายังเอาเด็กไปเรียนกับภูมิปัญญา
อืม
นะคะซึ่งบ้านตระกูลช่างต่างๆของเรา บางคนก็เป็นศิลปินแห่งชาติ
ต้องบอกว่าที่นี่นะคะเป็นสถาบันที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงเพื่อที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้เรียนรู้จากที่นี่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงทั้งฝึกฝนและพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวให้ทันโลกปัจจุบันที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ
แม่เห็นแต่ละคณะที่เมศิดาภาพาไปดูแล้วพี่หนุ่ยอยากจะย้อนวัยกลับไปเรียนใหม่เลยนะครับก็ต้องยอมรับตรงๆว่าท่ามกลางวิกฤตการศึกษาที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมเนี่ยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาไปไกลแล้วนะครับได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงให้เกิดเครื่องมือการเรียนการสอนที่ทันสมัยสมดังปณิธานของสถาบันที่ว่าเรียนคู่งานงานคู่เรียนคำง่ายๆแบบนี้เลยครับแต่สำเร็จเป็นจริงจับต้องได้นะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นประโยชน์ของเรื่องนี้ผมอยากเชิญชวนใครกำลังหาที่เรียนอยู่ข่าวดีครับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดากำลังเปิดรับการศึกษาภาคใหม่อยู่นะครับทั้งระดับปวช ปวส แล้วก็ปริญญาตรีให้เว็บไซต์ไว้กับแบไต๋เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ที ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เข้าไปดูรายละเอียดกันได้และที่สำคัญครับโทรได้เลย ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ติดต่อไปเลยโอกาสดีๆเปิดแล้วครับ